สวัสดีครับผมก็พบไปแล้วนะฮะกับช่อง GBG Channel นะครับผม วันนี้นะครับผม เราจะมารีวิวตัวละคร
Minions have spawned.
Shyvana กันนะครับผมตัวป่าโคตรโหดนะครับผม โดน ตบยับยับกันมาแล้วนะโอเคมา ลุยกันเลย Shyvana นะครับผมเป็นตัวละคร
The quiet before battle.
fighter tank ป่านะครับผม เป็นตัวที่ ผมเห็นคนเอามาป่า บ่อยที่สุดแล้วฮะ โอเค เพราะว่าตัวนี้ยืนเลน เก่งนะครับถือว่าเก่ง
I smell fear.
แต่ว่า เล่นป่าจะโหดกว่า เพราะว่า passive ของมันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดู passive ก่อนเลยนะครับ passive ของ Shyvana นะครับผม Fury of Dragonborn นะครับผม สร้างความเสียหายมากขึ้น 20%แก่เหล่า Elemental Dragon นะครับ การสังหาร เอ้ย Drake ครับผม จะเพิ่ม พลัง skill ให้ Shyvana เมื่ออยู่ในร่างมังกรแบบถาวรนะฮะ
Without remorse.
Elemental Drake คือพวกมังกรทั้งหลายนะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดู เกิด มา
The Rift Herald has spawned.
นี่ครับผมนี่อย่างตัวนี้ มังกรไฟ นี่ฮะ
The dragon has spawned.
Of fury.
ของตัวพวกนี้แหละครับผม โอเค มาเดี๋ยวเราอ่าน skill กันก่อน เดี๋ยวเราค่อยมา preview skill หลังจากที่ ฆ่ามังกรอีกทีนะครับผม มา เริ่มกันที่ skill 1ครับผม Twin Bite นะครับผม เสริมพลังให้การโจมตีครั้งต่อไปของ Shyvana นะครับผม โจมตี 2 ครั้งติด สร้างความเสียหายกายภาพ 80 แล้วก็ เพิ่มวงเล็บ damage ของตัวเองนะครับผม 100% และ ครั้งนี้คือครั้งแรกนะครับผม ครั้งที่ 2 คือ 16 บวก 20% การโจมตีจะลด cooldown ของ Twin Bite 0.5 วินะครับผม หรือคือการโจมตีปกติเนี่ย จะลด cooldown ลงนะครับผม โอเค ด้ามมังกรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมมา
The quiet before battle.
นี่กดปึ้งจะขึ้นแสงอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตบปัก 60 13 อย่างนี้นะครับผม ตีหนึ่งนี่ cooldown มันจะลดลงนะฮะ
They see their end.
นี่ โอเค อย่างนี้นะครับผม อีเฟส ให้เลเวลมันสูงๆโอเค
On wings of fury.
นะครับผม ต่อไป skill ที่2 skill ถ้าจะเป็น skill หลัง Shyvana นะ skill นี้ skill ที่ ใครหลายๆคนต่างชอบและเกลียดนะครับผม เพ่นไวมาก โอเค สร้างความเสียหายเวทนะครับผม 47 บวก 45 บวก 25% โบนัส พลัง damage กายภาพครับผม ต่อวินาทีให้แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง และเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ให้ Shyvana 35% โดยจะค่อยๆ ลดลง 3 วิ การโจมตีจะเพิ่มระยะของ Burnout 4 วินะครับผม นี่คือ skill นี้นั่นเอง
Without remorse,
ถ้าเรายิ่งตีเนี่ย
by the blood of my father,
เนี่ยมันก็จะอยู่นานขึ้นนะครับ ผม
I will end them.
ได้สูงสุด 4 วินะครับ เท่านี้แหละ โอเค ต่อไป skill ที่ 3 ปึ้ง Flame Breath นะครับผม ปล่อยลูกไฟ สร้างความเสียหายเวท 89 หน่วย นะครับผม บวกเป็น True Damage เดี๋ยว60 บวก 30% Damage กายภาพ แล้วก็ 40% Damage เวทนะครับผม แก่ศัตรูที่โดนและทำให้ศัตรูติดสถานะ Scorch เป็นเวลา 5 วินะครับผม การโจมตีของ Shyvana ใส่ศัตรูที่ติดสถานะนี้อยู่นะครับผม จะสร้างโบนัสความเสียหายเวทเท่ากับ 3.5% ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะครับผม นี่
On wings of fury.
ต่อยปกติปึ้ง 44 นะฮะ ยิงต่อยนี่ฮะ 47 49 แล้วก็ขึ้น 51 เป็นเปอร์เซ็นต์เวทนะครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคต่อไป skill signature แล้วครับผม skill
They have faced nothing like me.
ulti นั่นเอง ติดตัวแล้วผม สร้าง Fury 1 หน่วยต่อวินาที และสร้าง 2 หน่วยเมื่อโจมตีนะครับผม เมื่อ Fury ครบ100 Shyvana สามารถใช้ Dragon Secret ทำให้ Shyvana คงอยู่ในร่างมังกรจนกว่าเธอจะใช้ Fury หมดนะครับผม skill นี้ cooldown วิหนึ่งนะครับผม คือตราบใดที่เราเก็บ Fury เต็มเนี่ย มันก็แปลงร่างได้เรื่อยๆนะฮะ แค่นั้นแหละครับผม มากดใช้นะผม เปลี่ยนร่างเป็นมังกร ได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 150 หน่วย และบินไปยังพื้นที่เป้าหมาย ศัตรูที่อยู่ในเส้นทาง Shyvana นะครับผม จะได้รับความเสียหายเวท 150 หน่วย 150 True Damage แล้วก็เป็นบวก 80% เวท Damage เวทนะครับผม กระเด็นยังทิศทางจุดที่เธอลงจอดนะครับ แล้วก็เมื่อสังหารมังกรน้ำนะครับ Ocean Drake จะได้รับ Light of the Ocean เพิ่มพลังชีวิต 150 เมื่ออยู่ในร่างมังกรนะฮะ ยังไง
On wings of fury.
นี่เรา เปิดให้ดูนะฮะ ตอนนี้ Shyvana มีเลือดอยู่ที่ 1,142 นะฮะ เอ๊ะ 1,125 แล้วเว้ย นี่นะฮะ Level up 1,100 ปื้อกระโดดปั้ง เป็น 1,400 เลยนะครับผม
Tremble before the power of a dragon.
แล้วก็เราก็มา skill กันก่อนเลยฮะ skill เมื่ออยู่ในร่างมังกรนะฮะ นี่ฮะร่างมังกร การโจมตี พื้นที่วงกว้างขึ้นนะครับ แล้วมอบผลพิเศษการโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะฮะ นี่
The quiet before battle.
นะครับ นี่กระโดด กดจะทุบเป็นวงกว้างอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปครับผม skill ที่ 2 ร่างมังกรนะผม สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และเพิ่มความเร็วเพิ่มอีก 25% นะฮะ หรือคือความเร็วตอนแรก 45% ตอนนี้ก็เพิ่ม 25% นะฮะ หรือคือความไวมันจะไวโคตรเลยนะฮะ แล้วก็นะครับผมเมื่อสังหาร Cloud Drake นะครับผม จะรับความเร็วเพิ่มขึ้นอีก 25% อย่างที่บอกไปนะครับผม จะวิ่งไวมาก ต่อไปครับผม skill ที่ 3 ร่างมังกรนะครับผม ลูกไฟจะระเบิดออก เมื่อกระทบเป้าหมายนะครับผมสร้างความเสียหายเวท 223 หน่วย บวก 170 True Damage บวก 60% ความเสียหายกายภาพ 70% ความเสียหายเวท พื้นที่ทั้งหมดพร้อมทิ้งเปลวเพลิงเป็นเวลา4วินะครับผมสร้างความเสียหายเวท 89 หน่วย บวก 80 True Damage บวก 10% damage กายภาพ บวก 20% damage เวทนะครับผม และทำให้ศัตรูที่ติดอยู่ในพื้นที่ติดสถานะ Scorch นะครับผม แล้วก็เมื่อสังหารมังกรไฟนะครับผมจะได้รับ Breath of the Infernal นะครับผม ที่เปลี่ยนความเสียหาย ที่ทำแค่ศัตรูติด Scorch ไปเป็นความเสียหายจริงนะครับผม เมื่ออยู่ในร่างมังกรนะครับ คือ skill นี้นี่เองนะฮะ
Without remorse.
refresh กระโดดเหยิงเหยิง นี่นะครับพ่นปึ้งอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ ต่อไปนะฮะเราจะไป ตบมังกรกันนะครับ นี่ครับ Let's go
Your team has slain the dragon.
โอเคนะฮะ skill E ตอนนี้จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดู ก็ให้มันเกิดใหม่ด้วย นี่ไง
On wings of fury.
โด เอะ ยิงโป้ง นะครับ นี่ตีเราจะไปตีเป็น
The dragon has spawned.
True Damage นะครับผม
Baron Nashor has spawned.
นี่ฮะ หมดแล้วก็ True Damage หาย เลขสีขาวนั่นคือ True Damage นะครับผม โอเค ต่อไปมังกรลมฮะ มังกรลมจะได้ skill นี้นะครับผม ทำให้ความเร็วการที่เพิ่มอีก 25% เมื่ออยู่ในร่างมังกรนะฮะ ตอนแรกก็ 45% ก็ถือว่าโกงแล้วนะครับ นี่เพิ่มอีก 25% คือวิ่งกันบ้านแตกสลายขายนะครับผม
Your team has slain the dragon.
ร้อยนะครับ นี่วิ่งอย่างไวฮะ เนี่ยความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ 391 นะครับผม กดปุ๊บปึ้ง 500 กว่าเลยนะครับผม ถือว่าเร็วมากนะครับผม โอเค เฉพาะร่างมังกรเท่านั้นนะฮะ ต่อไป เรากด refresh นี้ แล้วก็ให้มันเกิดมาใหม่ มังกรอะไรวะ มังกรดินนะฮะ
I smell fear.
มังกรดินจะได้ skill 1นะครับผม
The dragon has spawned.
เลย
Your team has slain the dragon.
ร้อยฮะ ปุ๊บนี่ฮะ มันจะมีเอฟเฟกต์พื้นระเบิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับผม skill นี้
Behold my true
เนี่ยถ้าทุบปุ๊บศัตรูจะติด slow 60% นะครับ ปึ้งอย่างนี้นะฮะ โอเค ต่อไปครับผม มังกรน้ำนั่นเองนะฮะ
The quiet before battle.
The dragon has spawned. Your team has slain the dragon.
มังกรน้ำเพิ่มอะไร เพิ่ม ulti นะฮะ เพิ่มเลือดอีก 150 หน่วยนะครับผม
Without
กระโดดยิง นี่นะครับผม นี่เลือด 2,100 นะครับ
Engage.
ตาย
First blood. You have slain an enemy.
แค่นี้แหละฮะตัวชิวาน่า แทงก็ดี
Ace.
เล่นเวทก็ได้นะครับตัวนี้ โอ้ผมเคยเจอเล่นเวทแบบพ่นไฟทีเดียวนี่คือแบบ หัวแตกนะฮะ โอเคไป เดี๋ยวเราจะไป ดูวิธีการออกของกันนะครับผม ปึ้ง มา เอาตังค์กันก่อน ถ้าเป็นสายกายภาพนะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำของให้ ถ้าคุณเล่นสายกายภาพของเซตนี้ตามนี้เลยฮะ เอ้ย ไม่ใช่เซตนี้ดิ อันนี้ผมลืมเปลี่ยนแล้วนี่ จะมีนี่นะครับผม Trinity Force นะครับ Step Gate รองเท้านี่ ถ้าแนะนำนะครับ ก็รองเท้านี้เลย Golden Chance นะครับ แต่ถ้าเล่น Full Tank คือชิ้นตามนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่ก็จะมีกายภาพชิ้นนี้นะครับผม Dead Dance Dead Man Spirit พิเศษนะครับผม
They have faced nothing like me.
เท่านี้ cooldown ก็ 40 แล้วฮะ ชิวๆ
Engage.
วิ่งไวด้วย หาน้ำมี่ก่อน โอเค
Without remorse.
เธอมาสอน combo พื้นฐานกันนะฮะ นี่วิ่งกระโดด อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตีปกติ แค่นี้ฮะ damage ศัตรู 5,700 6,300 ละ 6,400 7,300 ตีทีนึงเนี่ยคือแบบ รุนแรงนะฮะเนี่ย คือ damage แป๊บเดียวนี่คือศัตรูแบบละลายหายไปเลยนะฮะ แรงมากนะผม ปุ้งยิงไถ นี่นะฮะ เรา ดูดาวทิ้งไว้ก่อน
Tremble before the power of a dragon.
มา ตอนนี้เราก็ไปเดินเล่นกันนะครับ ตัวละคร Shyvana นะฮะเป็นตัวละครป่าที่ผม คิดว่า ป่าโหดมากนะฮะตราบใดที่คุณไม่โดนกดจนไม่ได้มังกรเลยสักตัวนะครับผม คือการจะล้มหล่อนนี่เป็นอะไรที่ยากมากนะฮะ ในการต่อสู้ผมเคยเอาไปเล่นมาหมดแล้วฮะ กลาง top sup ยกเว้น carry นะ <laughs> เอาไปเล่นมาแล้วฮะถือว่าเก่งเลยยิ่งเฉพาะไปเล่น sup เนี่ย ป่าเราจะตีมังกรง่ายมากนะครับ แบบชิลเลย
On wings of fury.
นี่ combo แล้วก็กดพุ่งหาศัตรูกระโดดใส่ยิง อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตี ทุบตีตี ทุบ นี่ฮะแป๊บๆ damage ขึ้นหมื่นแล้ว12วิ damage ขึ้นหมื่นแล้วฮะ นี่ฮะ18วิ damage 16,000โคตรแรงฮะโอ้โหความเสียหายต่อวิ900บ้าไปแล้วแล้วยังอยู่ในร่างมังกรได้อีกไปตบตัวอื่นได้อีก นะครับผม ของที่ผมแนะนำก็จะเป็นเซตนี้ฮะกับอีกเซตหนึ่งจะเป็นเซตสายเวทครับผมสายเวทนี่คือแบบ ของจริงฮะสายเวทเนี่ย ขาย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  สายเวท ชิ้นนี้ฮะ ชิ้นแรกเลย ชิ้นที่2แล้วก็ไปรองเท้าฮะรองเท้านี้แล้วแต่คุณเลยนะครับผม แล้วก็ชิ้นนี้ฮะสัญญา ต่อไป ชิ้นนี้ฮะ ตัดเลือด
The dragon has spawned.
จะออกดูดเลือดด้วยก็ได้นะฮะ ถือว่ายืนง่ายเลยถ้ามีดูดเลือดโอเค แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่แนะนำนะครับผม คือชิ้นนี้ฮะ
The quiet before battle.
ศัตรูจะหนีไม่ออกเลยครับผม วิ่งไป นี่ฮะ damage เวทนะครับอยู่ที่300กว่านะครับผมมาลอง กระโดดพ่นเปี้ยงตี แป๊บเดียวเลือดหมดแล้วครับผม เราจะลองที่18วิเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยฮะเท่ากันเลย 18,000 หรือเราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับเปลี่ยนชิ้นนี้ ไปเป็นนี่ก็ได้นะฮะ damage แรงกว่าด้วยได้เจาะเกราะด้วยนะครับ รองเท้าก็เปลี่ยนเป็นลด cooldown ก็ได้ฮะมันจะลด cooldown 40% พอดีนะครับผมโอเคก็ จบกันไปแล้วฮะกับของ Shyvana นะฮะ
They see their end.
ตัวละครนี้ถ้าผมแนะนำจริงๆก็ เล่นสายเวทก็ดีนะฮะ ถือว่า damage แรงเลย damage จ๋าเลยฮะแต่ว่าถ้าทีมคุณไม่มีแท้งก็คงต้องไปเล่นแท้งก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งมาจับสายเวทไม่งั้นเพื่อนจะยืนลำบากครับผมโอเคมาก็จบกันไปแล้ว นะฮะกับการ
They have faced nothing like me.
preview ตัว ละคร Shyvana นะครับผม ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ตลอดนะครับผม ผมก็จะมาตอบให้นะผม ผมอ่านตลอดนะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.